สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนครับพบพอกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงครับกับวิถีควายของคนเลี้ยงควายนะครับที่โคกหนองนาสวนฐานันดรนะครับ มื้อนี้พบพ้อกันตอนเช้าๆเนาะพี่น้องมื้อนี้เอาควายลงมาลาม เล็มหญ้านะครับที่ริม น้ำลำพะยังนะครับ พี่น้องปีนี้ แล้งครับปีนี้น้ำบ่มาเลย บ่มีน้ำน้ำบ่หลายครับปีนี้ นี่ละทุกปีพี่ ขึ้นฮอดพีนะครับ ปีนี้ฝนบ่ค่อยดีนะครับ ฝนไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าก็ ก็พอให้เขางามนะครับก็พอให้เขางามอยู่นะครับ มื้อนี้เฮาก็ เอาควายลงมาเลาะเล็มหญ้านะครับอยู่ ริมน้ำลำพะยังนะครับตอนเช้าๆนะครับ เอามาหัวกับพากันเล็มนะครับหญ้าเขียวๆนะครับ เล็มกันอยู่นี่ละนะฮะ ครับ มาดู ตอนนี้กำลังเล็มอย่างอร็ดอร่อย กันเลยนะครับ อันนี้ โบยิงจักยิงหยัง เปิดอย่างเดียว บาดให้เซิงบ่เซิง ของบ่โอ้ย เล็มได้เล็มหญ้ากินหญ้าจะกวนกัน เจ้าโบอิง โบอิงโบอิง นั่น นี่แหละครับบรรยากาศตอน เช้าๆแดดแจ่มๆนะครับ ลมหนาวว่อยๆคือเก่านะครับมื้อนี้เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เดือนตุลานะครับ ใกล้ๆจะเข้าสู่กลางเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่มสิเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ นี่เป็นริมน้ำลำพะยังนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งปีนี้น้ำ แกงบ่มานะครับน้ำ แห้งขอดมากนะครับ ภาพบรรยากาศควายเฮาเล็มหญ้า แบบ สบายสบายเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกันสุคนนะครับ ให้กำลังใจพี่น้องผู้ที่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย หรือ มีสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับราคากะ บ่ค่อยดีปานใดนะครับพี่น้อง ราคากะบ่ดีปานใด พาพากันเล่มอยู่นี่เนาะพี่น้อง ส่งภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อส่งมอบภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้อง สุขูสุคนได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าๆของเฮานะครับ กับวิถีของคนเลี้ยงควายคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อ่าส่งมอบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน นี่แหละครับแม่น้ำลำพะยังตอนบนนะครับอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเนาะ รับชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้นำแน่นะครับ เป็นกำลังใจช่องให้กับพวกเรานะครับพี่น้อง ฮะ ช่องใหญ่เพิ่นก็มีรายได้แล้วนะครับช่องเฮาก็มีผู้ติดตามเป็นหมื่นกว่านะครับ แต่ว่าชั่วโมงของเรายังไม่ได้เฮาก็เลยสร้างรายได้บ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ เออฝากแหน่ฝากดันฝากซอยเชียร์พวกเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆก็แล้วกันนะครับเอาคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ให้ ขอให้พี่ให้น้องสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านก็แล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับผม